อะไรตอนชีวิตที่คุณแม่ตกระกำลำบากกันเหรอ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
คุณแม่ก็ไปพัทยาใช่ไหม
ใช่จ้ะ
คุณแม่พัทยาแล้วคุณแม่ก็ไปนั่งใต้ต้นมะพร้าวลูกชมวิว
อืม
ทิวทัศน์
อืม
ว่าทำไมชีวิตตัวเองถึงเป็นอย่างนี้ตกระกำลำบากแต่ก่อนทำงานวอลโว่นะคะ
จ้า
ตกระกำลำบาก สักพักค่ำๆมืดๆก็มีคนเดินมาก็บอกอีดอกเอาต้นมะพร้าวกู อ่ะต้นมะพร้าวใครมานั่งเฉยๆ ต้นมะพร้าวกูกูจองไว้แล้วคิวกูออกไป
ทั้งเถียงคนนี่บ่มีลงคน
ลองให้หยังแต่อยู่นี่ก็ตามก็เจ้าแล้วน่ะ
มึงอย่ากดอะไรได้เจิน
บ่ต้องอดดอกเลือดคอยรอด
กูสิสีกปากมึงเดี๋ยวนี้
จ้าทูบ่ได้ยำเขาคำละกองแน่
นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
เอาต้นไหนก่อนล่ะฮะเนี่ย
กูไม่ได้บอกให้มึงนับ
แน่ไผบอกว่าหนึ่งหัน
นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปคาบลูกคาบหลานมึงหนีจากเฮือนหลังนี้
มันบ่แม่นกระดูก
คันมึงบ่หนีคันกูกลับมาเห็นสูอยู่นี่ กูสิเผาทิม
สาธุมาเผาแน่เพราะได้ขาปวกช่วยกันแน่
กูสิเผาหอดมึง สูกับกันหนีจากเฮือนหลังนี้